กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านอธิบดีกรมที่ดินท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ ได้มาเป็นประธานและวิทยากรในโครงการกิจกรรม2เรื่องที่ได้จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมธรรมาภิบาลและต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบกรมที่ดินสำหรับบุคลากรสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมา เรื่องที่2เป็นกิจกรรมสัมมนาขับเคลื่อนการบริหารจัดการหน่วยงานภาครัฐเพื่อระบบราชการ 4.0 โดยมีวัตถุประสงค์ ในการพัฒนาระบบการให้บริการประชาชนเพื่อรองรับรูปแบบการใช้ชีวิต New Normal หลังวิกฤตโควิด -19 และก้าวสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ถือได้ว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการลูกจ้างสังกัดสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาอำเภอ กับผมในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในโอกาสนี้ขอต้อนรับท่านอธิบดีกรมที่ดินท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์และคณะสู่จังหวัดนครราชสีมาด้วยความยินดียิ่งและเป็นเกียรติอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณทรงศักดิ์อุไรธนากุลนะครับหรือป๋าสินนะครับผู้บริหารบริษัทในเครือปฏิทองนะครับบริจาคที่ดิน7ไร่กว่าในการมอบโฉนดเพื่อก่อสร้างสำนักงานที่ดินจังหวัดนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับบนเวทีนะครับ
ที่วิเชียรจันทรโนไทยนะครับเป็นเพื่อนกันมาอย่างยาวนานนะฮะ เข้าโรงเรียนในอำเภอก็เข้าด้วยกัน ท่านถือว่าเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นแนวหน้าของรุ่นในการบริหารงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับซึ่งเป็นนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นำผลงานของท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยเนี่ย ไปเสนอให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งประเทศนะฮะท่านในครั้งสุดท้ายนะครับท่านให้ผู้ว่าวิเชียรเนี่ยเอาโครงการเนี่ยไปนำเสนอในที่ราชการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้มาศึกษาและเอาไปตัวอย่างนะครับในการทำงาน และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ผมเนี่ยก็ได้ติดต่อกับท่านผู้ว่าวิเชียรมาตลอด ท่านผู้ว่าวิเชียรเป็นคนที่ให้ความกรุณา กับงานของกรมที่ดินอย่างยิ่ง ท้ายนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดครับ นะครับนิสิตจันทร์สมวงศ์ครับอธิบดีกรมที่ดินขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ได้กรุณามาต้อนรับได้กรุณาช่วยเหลือชาวดินของกระผมที่สำคัญนะครับได้กรุณาประสานท่านทรงศักดิ์นะครับเมตตามอบที่ดินให้พวกเราครับกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าครับ ข้าพเจ้า นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ขอประกาศและแสดงเจตนารมณ์ว่า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล มีคุณธรรม จริยธรรม ในการปฏิบัติหน้าที่ จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ไม่ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ ในทางมิชอบ ต่อต้านการรับสินบน และการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ พร้อมทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อปกป้องรักษาผลประโยชน์ ของชาติ และประชาชน พี่น้องชาวดิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ เป็น ผมอยากจะบอกเลยนะฮะว่า เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้พบกับ น้องๆชาวดินทั้งจังหวัดครับ เพราะปกติเวลาไปที่ไหนเนี่ย ผมก็จะไปวันธรรมดา นะครับพอไปวันธรรมดาเนี่ยเราก็จะเจอแต่เฉพาะท่านหัวหน้าท่านเจ้าสาขานะครับเวลาไปเยี่ยมอะไรในพื้นที่ นะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนะครับได้กรุณาให้ผมได้เจอน้องๆทุกคนได้ถ่ายทอดเจตนารมณ์อะไรต่างๆในการทำงาน ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปของท่านเริ่มมาแล้วครับ คืออะไรครับ คือหนึ่งบริหารคนในองค์กร ให้สามัคคีทำงานร่วมกัน ให้รักใคร่กลมเกลียวกันสนิทสนมกัน บริหารงานให้เดินไปตามนโยบายกรม ยินดีที่ได้มารู้จัก ชาวดินโคราชครับ นะครับ ครั้งนี้ก็มาเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกที่มาก็ พบแต่เจ้าที่ดินสาขานะครับ เจ้าที่ดินใหญ่ วันนี้ดีใจนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของกับผมด้วยครับ ที่ได้พบบรรดาน้องๆทั้งจังหวัดแบบนี้ครับ ไปที่ไหนก็ไม่เคยได้พบหรอกครับ เพราะมันไปวันธรรมดา ถ้าจะพบก็ต้องมากันแบบนี้นะครับ หวังว่าจะไม่โกรธเคืองกันนะครับในวันหยุดนี้ นะครับ ยินดีฮะยินดีทุกคน สวัสดีครับ